สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะแฟนเพลงของ Justin Bieber นะครับ คงจะได้ทราบข่าวนะครับว่า อาตอนนี้นะครับ Justin Bieber ป่วยเป็นโรคโรคหนึ่ง ชื่อว่าโรค Ramsay Hunt Syndrome นะครับ โรคนี้อาการเป็นยังไงนะครับ เป็นจากอะไร มีคำตอบให้ฟังครับ Ramsay Hunt Syndrome นะครับ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อนะครับ กลุ่มโรคก็คือเชื้องูสวัดนั่นเอง หรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่า Herpes zoster Herpes zoster เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกับอิสุกอิสัยนะครับ อิสุกอิสัยก็คือ Varicella zoster นะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นการติดเชื้อไวรัส แล้วจะแสดงอาการที่บริเวณผิวหนัง คล้ายๆกับฝีดาษลิงตอนนี้ที่กำลังมีข่าว แต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง ในเด็กเราหลายๆคนเนี่ย ถ้าอายุแบบผมเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ย คงจะเคยแบบมีอาการในวัยเด็กกันบ้าง มีตุ่มน้ำใสขึ้นนะครับ แล้วคนเหล่านี้นะครับ ตอน ตอนเด็กๆอาจจะเป็นแล้วหายแล้วนะส่วนมากอิสุกอิสัยจะเป็นในเด็กอายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบสอง ปีนะครับ แล้วบางครั้งนะครับ เชื้อมันยังคงสงบนิ่งอยู่ในร่างกายเรา ตอนเราอ่อนแอลงจะขึ้นมาเรียกว่างูสวัดนะครับ หรือเรียกว่า Herpes zoster ขึ้นมาเป็นแถบตุ่มน้ำใส แล้วก็มีอาการเจ็บ เนื่องจากว่า Herpes zoster เนี่ยมันไปโจมตีเส้นประสาทรับรู้ความรู้สึก ทำให้เรามีอาการปวดแสบปวดร้อน เจ็บไม่เหมือนตอนเราเป็นอิสุกอิสัย ส่วน Ramsay Hunt เนี่ยนะครับ ก็คือไอ้เจ้า อ่า Herpes zoster หรือว่างูสวัดเนี่ยมันดันไปขึ้นเส้นประสาทบริเวณหน้าหูนะบริเวณหน้าหูมีอยู่สองเส้นประสาท เส้นประสาทหนึ่งคือเป็นเส้นประสาทรับ อ่า เกี่ยวควบคุมกับการการได้ยินเสียง อีกเส้นหนึ่งนะครับ ควบคุมเกี่ยวกับการทำงานของใบหน้า ซึ่งไอ้เส้นที่ควบคุมของการทำงานของใบหน้าเนี่ย ชื่อว่า facial nerve เนี่ยนะครับ แบ่งเป็นห้าเส้นนะ ห้าแขนง หนึ่งเลยคือเรื่องของการยักคิ้ว สอง เรื่องของการหลับตา นะครับ สาม เรื่องของการยิ้มยกมุมปากนะครับ สี่ ก็เหมือนกันนะครับ เบะปากลง ห้า นี่คือการเกร็งกล้าม เกร็งกล้ามเนื้อที่ต้นคอ เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาเรื่องใบหน้าเป็นอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยคือจะยักคิ้วไม่ได้ หลับตาไม่ได้ ยิ้มไม่ได้ ในซีกนั้น อย่างในรูปที่ Justin Bieber ถ่ายลง Instagram เนี่ยก็คือเขาเป็นข้างที่เขาหลับตาไม่ได้นะครับ ข้างขวาคือหลับตาไม่ได้ ข้างที่หลับตาได้ คือข้างที่ไม่ได้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือทำให้เขาเนี่ยต้องระงับการออกทัวร์คอนเสิร์ตไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าปลายปีเนี่ยมีกำหนดจะมาแสดงที่บ้านเราด้วย นะครับ ผมก็เลยจะดูข้อมูลให้ฟังนะครับ ว่าจริงๆแล้วโรคนี้นะครับ มันเป็นชั่วคราว หลายๆคนก็มีอาการกลับมาดีขึ้นภายใน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือนว่าไป ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยบางคนมีอาการหลงเหลือถาวร ก็คือมีการถูกทำลายของเส้นประสาทถาวร แต่พบไม่ได้เยอะ นะครับ อาการส่วนมากเลยของคนที่เป็น แรมเซ่ฮันนะครับ ก็จะมีอาการปวดหู สูญเสียการได้ยินในข้างที่เป็นนะครับ ก็ต้องไปเช็คดูว่า Justin Bieber มีปัญหาการได้ยินหรือเปล่า มีอาการหูอื้อ ปิดตาลงไม่ได้ ยิ้มไม่ได้นะครับ แล้วก็มีอาการ ปวด ศีรษะ ครั่นเนื้อครั่นตัว บางครั้งมีอาการสูญเสียการรับรสชาติกลิ่น ด้วยนะครับ แล้วก็มีอาการปากแห้งตาแห้ง ปากแห้งตาแห้งเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เรายิ้มไม่ได้นะครับ มันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะเอาน้ำลายมาหล่อเลี้ยงปากนะครับ ปกติเราอ้าปากเฉยๆปากก็แห้งถูกไหมครับ ตาก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราหลับตาไม่ได้ น้ำตาเองก็จะไม่ทำงานได้ตามปกติ ทำให้ตาเราแห้ง ซึ่งบางคน ตาแห้งจนมีมีปัญหาเรื่องของกระจกตาเนี่ย เสียหายได้ เนื่องจากความแห้งนะครับ ไม่ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง จนเป็นปัญหาเรื่องของสายตา บางคนถึงขนาดตาบอดไปเลยก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นคือ อีกครั้งนะครับ Ramsay Hunt Syndrome นะครับ เกิดจากการติดเชื้อ กลุ่มอิสุกอิสัยหรืองูสวัด บริเวณเส้นประสาทหน้าใบหู คนที่เป็นจะมีอาการเรื่องของการหูไม่ได้ยิน และใบหน้าเป็นอัมพาตครึ่งซีก ส่วนมากเป็นชั่วคราว บางกลุ่มเป็นถาวร ข้อมูลแบบนี้นะครับ ได้เป็นประโยชน์เช่นเคย ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ